หลังจากเมื่อวานเราได้นำท่านผู้ชมไปเกาะติด สี่ เยาวชนโครงการ Samsung Chelsea Dream The Blue Football Camp กับกิจกรรมใน สอง วันแรก วันนี้เราจะมาติดตามกันต่อว่า สี่ เยาวชนไทยจะได้รับประสบการณ์สุดประทับใจอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง สำหรับกิจกรรมวันที่ สาม เยาวชนทั้ง สี่ คนดูจะร่าเริงเป็นพิเศษ เมื่อได้ไปเยี่ยมชมสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์สนามเหย้าของทีมเชลซี โดยการทัวร์สนามเริ่มต้นด้วยการเข้าไปชมภายในสนามจากนั้นเข้าไปชมห้องแถลงข่าว ซึ่งเยาวชนหลายคนต่างตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสจำลองสถานการณ์การเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของเชลซี ตลอดจนได้เข้าไปเยี่ยมชมห้องพักนักเตะทีมเหย้าและทีมเยือน ก่อนจะพาเยาวชนลงสู่สนาม ไปสัมผัสกับเก้าอี้ประจำตำแหน่งของโชเซ่มูรินโญ่ และปิดท้ายด้วยการไปชมพิพิธภัณฑ์ของสโมสร จากนั้นในช่วงเย็นเหล่าเยาวชนทั้ง สิบสอง รายได้เดินทางไปสนามฟุตบอลโรงเรียนลีดย่านเซเร่ เพื่อลงสนามแข่งขันกับทีมเยาวชนของเชลซีรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็นฝั่งละ เจ็ด คน แข่งขัน สอง กลุ่ม เกมละ ยี่สิบสี่ นาทีทั้งหมด สอง นัด ปรากฏว่าแม้เยาวชนจากทั้งไทย จีน และโคลัมเบียจะเพิ่งรวมทีมฝึกซ้อมด้วยกันเพียงหนึ่งวัน แต่พวกเขาก็สู้กับเยาวชนจากอะคาเดมี่สิงห์บลูได้อย่างไม่เป็นรองเลยแม้แต่น้อยก่อนจะมีผลสกอร์รวม สอง นัดเสมอกันไปอย่างสนุก ประทับใจกองเชียร์พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลาย ก่อนที่ในวันสุดท้ายของกิจกรรมซึ่งนับเป็นไฮไลท์ของแคมเปญ Samsung Chelsea Dream The Blue เลยก็ว่าได้ หลังจากเหล่าเยาวชนทั้ง สิบสอง คน ได้ร่วมกระทบไหล่กับนักเตะเชลซี ที่นำโดยปีเตอร์เช็ค รูเบนลอฟตัสชีก ฟิลิเป้ลุย อีซี่บราวน์ และนาธานเอเก้ที่ได้มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์การฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิด ซึ่งนั่นก็ทำให้เหล่าเยาวชนต่างเป็นปลื้มไปตามๆกัน นอกจากนี้แล้ว คณะสื่อมวลชนจากทั้ง สาม ชาติ ยังได้มีโอกาสสัมภาษณ์แบบ exclusive ซึ่งแน่นอนว่านักเตะที่เนื้อหอมที่สุดคงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากนายทวารชาวเช็ก ที่งานนี้เจ้าตัวได้ฝากความคิดถึง มายังเหล่าสาวกเดอะบลูในเมืองไทยที่จะได้เจอตัวกันเป็นๆในการมาเยือนประเทศไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ พฤษภาคมนี้
Would you like to say anything to the Thai fan?
Well, uh, I would say hello first, but um, I think that we, I would rather say thank you for the support, because we know we have a huge support in, in Thailand, and every time we go there, the people are very grateful and uh, looking after us. So thank you for doing that, and hopefully we make you happy all the time we win. ผมรักคนไทย
ด้านรูเบนลอฟตัสชีกที่เตรียมก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้ากล่าวถึงโครงการดีๆ Samsung Chelsea Dream The Blue ไว้อย่างน่าสนใจ
Involvement on the project today, Dream the Blue.
I think it's great. I'm, I enjoyed it very much playing with these kids. I mean, it's great for them to come over to London, experience London and, and play with the likes of like me, Nathan, Izzy and Andreas. I think it's great.
แน่นอนว่าประสบการณ์ที่สี่เยาวชนไทยได้รับจากแคมเปญนี้ ไม่เพียงแค่การเพิ่มทักษะศักยภาพทางด้านฟุตบอลเท่านั้น แต่พวกเขายังอาศัยฟุตบอลเป็นสะพานเชื่อม จนเกิดเป็นมิตรภาพที่น่าประทับใจระหว่างเพื่อนต่างชาติ และไม่แน่ว่าหนึ่งในสิบสองเยาวชนจากโครงการนี้ อาจจะเป็นเพชรที่รอวันจรัสแสง เพื่อก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะอาชีพในอนาคต จากแรงบันดาลใจที่ได้รับการเติมเต็มจากผู้ใหญ่ใจดี ทั้งซัมซุงและเชลซี
ก็มีความสุขมากค่ะที่ได้มาโครงการนี้แล้วก็ได้ตื่นเต้นที่ได้เจอนักเตะได้ดีใจเสมอที่ได้เล่นฟุตบอล
ดีใจครับที่ได้มา มาฝึกทักษะ จากนักเตะที่มีชื่อเสียงครับ
ได้ทักษะเพิ่มเติมในการใช้เอาไว้ต่อยอดเวลาเราไปเล่นที่ประเทศไทย เราทำให้เราเก่งขึ้นมาได้ เพราะเรามีได้ทักษะเพิ่มเติมครับ
สนุกตื่นเต้นครับ ได้ไปเที่ยวที่ต่างๆ ได้เล่นฟุตบอลกับเพื่อนใหม่ๆครับ
ประทับใจกับกิจกรรมที่ซัมซุงจัดขึ้นให้นี่นะคะ ก็รู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายอะค่ะ กับสิ่งที่ได้รับค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณซัมซุงด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสเด็กๆนะฮะได้ไปฝึกเทคนิคกับเชลซีนะครับ
ขอบคุณซัมซุงที่ให้โอกาสเด็กๆลูกๆหลานๆฮะที่ได้มีโอกาสมาถึงถึงถึงประเทศอังกฤษถึงเป็นต้นตำรับของบอลโลก
ค่ะขอบคุณบริษัทซัมซุงนะคะที่จัดโครงการดีๆนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็มันเหมือนการสานฝันให้เด็กที่จะก้าวเป็นนักฟุตบอลอาชีพต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ท้ายสุดนี้เราคงต้องติดตามกันต่อไปว่า ในอนาคตทางซัมซุงจะเดินหน้าสานต่อกลยุทธ์ sport marketing ระดับ global อะไรขึ้นอีกบ้าง ด้วยสโลแกนที่ว่าซัมซุงผู้นำนวัตกรรมระดับโลก